สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ Facebook นะคะ คนทำเห็ดนะ ตอนเช้าวันนี้เต้มาไลฟ์เช้ามากของมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้เต้ขึ้นหัวข้อไว้แล้วว่าเต้จะมาให้ดูนะคะ แปลงเห็ดนะคะ ที่เมื่อวานนี้เต้พ่นฮอร์โมนแร่ธาตุ เอสพัทไปนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของดอกเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เต้บอกว่าเต้พ่นฮอร์โมนตัวนี้นะคะสองตัวคู่นี้เป็นคู่จิ้นนะคะ ในการที่ช่วยบำรุงดอกนะคะ โตของดอกค่อนข้างที่จะโตไวผิวสวยนะ เดี๋ยววันนี้เต้จะให้ดูนะคะว่าเมื่อวานนี้เต้ทดลองฉีดไปประมาณห้าแปลงนะคะ จากสิบแปลงนะ เพื่อจะลองให้ดูจะให้ดูว่ามันมีผลในการเจริญเติบโตแล้วผิวของดอกแบบไหนนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะเอาให้ดูนะคะ เมื่อวานนี้เต้ไลฟ์ไลฟ์ติดติดขัดขัด <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเต้จะให้ดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดอกมันเป็นยังไงบ้างจากเมื่อวาน ถ้าใครไม่เข้าใจลองไปดูไลฟ์สดเมื่อวานนะดูขนาดของดอกนะ ที่เต้พ่นไว้แล้วกับวันนี้นะคะ เช้าวันนี้สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเต้เอาให้ดูนะ นะคะ เมื่อวานนี้เราพ่นฮอร์โมนนะคะ ตัวนะคะฮอร์โมนแร่ธาตุคู่จิ้นตัวนี้นะคะ ในการบำรุงดอก เทียบดูกันนะคะเนี่ยสังเกตดูไหมว่าดอกโตขึ้นนะคะ โตขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ โตขึ้นกว่าเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานนี้จะดอกนิดเดียวนะคะ เมื่อวานจะดอกประมาณนี้ เนาะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเราบำรุงเขาภายในแค่หนึ่งคืนนะคะหนึ่งคืนในการบำรุงนะคะบำรุงด้วยแร่ธาตุนะคะ เป็นคู่จิ้นนะคะ คู่จิ้นตัวนี้นะที่เต้บอกไปเมื่อวานวิธีการ คือเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครสังเกตดู อันนี้คือแปลงที่ทดลองให้ดูเมื่อวานนะคะแปลงให้ลองให้ดูเมื่อวานที่ฉีดพ่นนะคะ ดอกเขาโตและผิวสวยเห็นไหมนะคะ อันนี้เต้ก็เลยจะออกมาให้ดูว่าเออการเปลี่ยนแปลงในการที่เราบำรุงแร่ธาตุลงไปปุ๊บเนี่ย มันช่วยเรื่องการโตได้ค่อนข้างแค่ไหนนะ เดี๋ยวเต้จะให้ดูแปลงอื่นนะคะ แปลงที่ ที่ให้ดูเมื่อวานนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็พ่นแล้วเหมือนกันนะคะหนึ่งคืนในการเจริญเติบโตนะคะ เขาค่อนข้างที่จะดีนะคะ นี่คือวันนี้เปิดให้อากาศตอนเช้านะสำหรับการเปิดให้อากาศตอนเช้าของเต้บอกแล้วว่าจะเป็นแบบนี้หนึ่ง แร่ธาตุอาหารตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องผิวนะคะ แล้วก็โตไวนะคะ ดอกจะสมบูรณ์โตค่อนข้างที่จะไวเลย นะนะอย่างเงี้ย เมื่อวานนี้เต้นพ่นฮอร์โมนไปนะคะพ่นฮอร์โมนแร่ธาตุลงไป วันนี้ก็เลยจะมาให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วการเปรียบเทียบว่าดอกเขาค่อนข้างที่จะโต นะคะ เต้จะพ่นไว้เมื่อวานนี้ห้าแปลงนะ ก็จะมีแปลงที่หนึ่งนะคะ แปลงข้างหลังนี้ แปลงที่หนึ่งนะแปลงที่สองแล้วก็อันนี้แปลงที่สาม นะคะเราก็เต้ก็เลยจะมาให้ดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่าพ่นฮอร์โมนแร่ธาตุลงไปแล้วเป็นยังไงบ้าง นะคะนะคะเห็นไหม อ่านี่คือตัวที่พ่นนะคะบำรุงฮอร์โมนแร่ธาตุนะคะ เอส พลัส ตัวนี้ลงไปคู่กับตัวฮอร์โมนกระตุ้นดอกนะคะมันจะทำให้ดอก ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องที่ว่าผิวมันจะสวยนะคะผิวเขาจะขาวเต้มีแค่ผ้าใบสีน้ำเงินนะคะกับสแลมไม่ได้มีอย่างอื่นปกคลุมนะคะดอกก็จะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วบอกเลยว่าดอกเล็กดอกน้อยจะไม่ฝ่อ นะคะบอกเลยว่าจะไม่ฝ่อนะคะจับดูอย่างนี้ยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะคะดอกเล็กดอกน้อยจะไม่ฝ่อนะอันนี้เต้ก็เลยออกมาให้ดูเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าการที่เราพ่นบำรุงลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงถามว่าโตไวไหมโตไวค่ะ เลยอันนี้ฉีดไปเมื่อวานเองนะ ฉีดไปเมื่อวาน แปลงไหนวะ ออกแปลงนี้ แปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะพ่นบำรุงเหมือนกันนะคะเมื่อวานดอกจะอยู่ประมาณนี้เองนะคะเขาก็ค่อนข้างจะโตและผิวค่อนข้างที่จะได้นะคะตัวนี้นะคะแร่ธาตุตัวนี้จะช่วยเรื่องโตไวนะคะผิวสวยนะคะแล้วก็แข็งแรงส่วนตัวนี้จะช่วยเรื่องกระตุ้นนะคะกระตุ้นและก็บำรุงไปในตัวถ้าใช้คู่กัน แบบนี้ work นะคะในการที่เต้จะบอกแล้วบอกไว้ก่อนว่าวิธีการเปิดให้อากาศนะคะวิธีการเปิดให้อากาศ เปิดอากาศตอนเช้าๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่องออกซิเจนค่อนข้างที่จะดี นะมันจะช่วยเรื่องออกซิเจนค่อนข้างที่จะดี นะคะตอนเช้าน้องเห็ดอาจต้องการออกซิเจน นะ ได้บอก ต้องการออกซิเจนในตอนเช้านะคะถ้าเกิดว่าใครทำเห็ดฟางนะคะตอนเช้าเราเปิดให้อากาศสวัสดีค่ะคุณสมพงษ์นะคะเราเปิดให้อากาศเขาตอนเช้าเขาจะได้รับออกซิเจนนะคะในการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะคะในช่วงหน้าร้อนนะคะบางคนถามว่า หนูเปิดรูหัวท้ายแล้วเป็นยังไงมันยังร้อนอยู่มันคือเราต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าสภาพอากาศตอนนี้ร้อนมากนะคะถ้าเราว่างพอหรือว่าเราใส่ใจเขานิดนึงนะคะในการเปิดแปลงอย่างที่เต้บอกแล้วว่าเต้ของเต้คือเต้เช้าเต้จะเปิดแปลงคือยกผ้าขึ้นข้างหนึ่งนะคะเพื่อไล่อากาศสี ไล่ออไล่อากาศร้อนที่อยู่ในปองแปลงของเรามันจะทำให้น้องเห็ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะปรับสภาพได้ดีเพราะหนึ่งเขาได้ออกซิเจนที่สะอาดนะคะในในอากาศแบบนี้เขาก็จะดูดออกซิเจนดีๆเข้าไปในช่วงในการเจริญเติบโตแล้วจะทำให้ดอกแข็งแรงนะคะสมบูรณ์นะคะไม่ฝ่อนะแล้วก็คือเปิดแปลงแบบนี้ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างเรื่องความร้อนในกองแปลงนะคะแล้วก็ความชื้น ความชื้นที่บางทีมันชื้นเกินเพราะว่าตอนคืนเนี่ย อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะมันจะมีไอน้ำเกาะอยู่ตามพลาสติกถูกไหมคะตามผ้าใบของเราที่เป็นไอน้ำนะคะบางทีมันหยดลงแปลงหรือว่ากองวัสดุเพาะของเรามากเกินไปเราสามารถเปิดระบายอากาศแบบยกผ้าขึ้นข้างนึงนะคะในตอนเช้าได้นะอันนี้ก็คือเต้จะออกมา เทียบให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงลองเอาเทคนิคของเต้ไปใช้ ในการที่ว่าก็คือยกผ้าขึ้นข้างนึงเพื่อเพิ่มออกซิเจนไล่อากาศเสียนะคะส่วนแปลงคนที่เป็นโคนน้อยเกิดขึ้นนะคะเกิดมาจากสาเหตุอยู่แค่สองประเด็นคือร้อนเกินกับชื้นเกินใช้วิธีเปิดผ้าหนึ่งข้างแบบนี้นะคะมันจะช่วยลดการเกิดโคนน้อยได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะถ้าแปลงวัสดุเพาะ นะคะแปลงวัสดุเพาะของเราแห้งมากนะคะแห้งมากเต้แนะนำว่าให้พ่นละอองฝอยที่หน้าแปลงได้แล้วก็รดน้ำด้านข้างหรือว่าที่พื้นให้ชุ่มนะคะให้ชุ่มๆไว้เพราะว่าอากาศร้อนจัดไอระเหยความชื้นในกองแปลงเราจะถูกดูดออกไป เราต้องเข้าใจนิดนึงว่า เห็ด ความชื้นสั่งเอ่อความชื้นทางอากาศนะคะเป็นความชื้นทางอากาศนะเขาต้องการแค่ความชื้นทางอากาศเท่านั้นนะคะไม่ได้ว่าเป็นเหมือนแปลงผัก ที่ บางคนนะดอกกอกแล้วนะคะกำลังเกิดดอกเล็กๆบางทีเรามองไม่เห็นนะบอกไว้ก่อนนะว่าดอกเล็กๆบางครั้งเนี่ยเขากำลังเริ่มที่จะจับดอกให้กับเราแต่เราไม่เห็นแต่เราเห็นว่าแปลงแห้งแล้วเราก็เลยรดน้ำนะคะมันก็เลยทำให้น้องเห็ดของเรา ตัวลงนะคะไม่โตนะคะในการควบคุมอากาศนะคะบางคนบอกว่าเอ้ย เห็ดขึ้นเยอะเลยนะคะเห็ดขึ้นเยอะเลยแต่ทำไมไม่โต ใช่ไหมบางคนมีปัญหาแบบนี้นะคือปัญหาแบบนี้หนึ่งอย่างที่บอกลองเปิดผ้าขึ้นข้างหนึ่งนะคะเพิ่มออกซิเจนให้กับเขาให้เขาได้อากาศดีๆเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตแล้วโตให้กับเรานะคะเราต้องมองแบบนี้เพราะว่าถ้าในกองแปลงของเรา เป็นแบบว่าร้อนเกินอากาศเสียเยอะมากเกินไปมันก็เหมือนคนที่อยู่ในห้องแคบๆแล้วหายใจไม่ออก นะคะมันจะเป็นแบบนี้แล้วคุณจะแล้วมันจะเราเจริญเติบโตได้ยังไงถูกไหมถ้ามันหายใจไม่คล่องนะคะมันก็จะตายมันก็จะฝ่อมันก็จะเน่านะคะหลักการมันมีไม่ยากแค่ทำความเข้าใจ ให้นิดนึงเข้าใจเขาให้เข้าใจว่า น้องฟางต้องการความชื้นสัมผัสเท่านั้นนะคะความชื้นสัมผัสคืออะไร นะบางคนถามว่าความชื้นสัมผัสคืออะไรคะพี่ความชื้นสัมผัสก็คือความชื้นในอากาศค่ะความชื้นในอากาศนะคะความชื้นสัมผัสคือความชื้นในอากาศ จะน้องฟางจะเอาไว้นะคะความชื้นในอากาศก็คือจากแปลงพื้นดินนะคะหรือว่าถ้าไปลงเรือ พื้นดินนะคะ วิ่งอยู่บนผิวอากาศ นะคะ เขาแค่ต้องการแค่นั้นไม่ได้ต้องการน้ำที่เราจะต้องไปลดจนแฉะนะคะ เพราะน้องฟางสามารถที่จะอมน้ำแล้วทำให้เกิดการเน่านะคะ ดอกเหลืองดอกเน่าดอกไม่สมบูรณ์ได้นะคะ ในการเพิ่มอากาศสำคัญที่สุด นะคะ ถามว่าเห็ดฟางทำยากไหม ไม่ยากค่ะ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายถ้าคุณเข้าใจนะคะ คนที่จะมีปัญหาเยอะที่สุดคือช่วงจับดอกถูกไหมเริ่มจับเม็ดทำยังไงมีปัญหาเรื่องช่วงจับเม็ด ก็อย่างที่บอกค่ะ คุมอากาศคุมความชื้นให้ดีๆ คุณก็จะได้เก็บน้องเห็ดฟางขายหรือว่ากินในครอบครัวแน่นอนนะคะ แค่ทำความเข้าใจเขาหน่อยนะคะ ไม่ต้องไป คือหนึ่งอะ อย่างที่เต้บอกแหละว่า การที่เราอะค่ะ ตั้งใจนะคะ แล้วเราก็ เออเขาเรียกอะไรนะ คือมีเวลาให้กับเขานะคะ ในการที่เราจะรู้ว่า เออสังเกตให้ดีๆ มันเป็นเพราะอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะคะ การที่เราดูหลายๆคนหรือว่าอะไรก็ช่างถามว่าดีไหมดีค่ะ ลองเอาวิธีของคนอื่นนะคะ ลองมาปรับมาเปลี่ยนกับแปลงของตัวเองแล้วเราจะเข้าใจ บอกแล้วว่าเห็ดฟางไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ง่ายในการทำนะคะ แค่คุณเข้าใจ ชีวิตของเขาเข้าใจอุณหภูมิที่เขาต้องการ ช่วงจับดอกอุณหภูมิจะต้องอยู่เท่าไหร่ ช่วงบ่มเส้นใยอุณหภูมิจะต้องอยู่เท่าไหร่ ถูกไหมคะ การถามว่าใครเวลาที่เราทำมือใหม่ๆบ่มเส้นใยเนี่ยใครๆก็ทำได้ใครทำได้หมดอะเด็กป สี่ ป ห้า ยังทำได้เลยในการบ่มเส้นใยนะคะ แต่มันมีอยู่ว่า แล้ว พอเริ่มจับดอกแล้วเนี่ย จะทำยังไง เพราะว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องจับดอกแล้วจับเม็ดแล้ว นะคะ นั่นคือการที่เราจะต้องใส่ใจและควบคุมอุณหภูมิให้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เห็ดฟางเป็นเห็ดที่ต้องการความชื้นกับความร้อนคู่กันนะคะ ความความความร้อนกับความชื้นคู่กันเมื่อไหร่นะคะเขาก็จะเกิดดอกเห็ดให้กับเรานะคะ การทำกะลาเราที่เราทำนะคะ มีบอกไว้เลยว่า ใส่ใจค่ะ ใส่ใจแล้วก็สังเกตให้ดีๆนะคะ แล้วคุณจะ เข้าใจเลยว่าเอ้ยวงจรชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ การที่เราทด น้อยนะคะ มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ อยากจะบอกเลยว่า อะไรนะฮอร์โมนใช้ได้กับก้อนเห็ดอย่างอื่นไหมคะ ใช้ได้กับทุกเห็ดค่ะ นะคะ ถ้าเป็นเห็ดตัวอื่นๆนะคะ ช่วยบำรุงได้ไหมได้ค่ะ ได้หมดแต่ถ้าเป็นสองคนเห็ดฟางเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนมากกว่านะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดอะไรก็ช่างนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าเขาต้องการอากาศและความชื้นคล้ายๆกัน แต่ต่างกันแค่ บางส่วนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวที่เต้เคยจะพูดให้ฟังหลายๆรอบนะวันนี้เต้ไลฟ์เช้ามากเลยนะไม่เคยไลฟ์สดเช้าขนาดนี้ก็เลยอยากจะมาบอกให้ฟังนะคะแต่ให้สังเกตดูดีๆอย่างที่เต้บอกนะคะการให้อากาศแบบนี้นะคะการให้อากาศยกผ้าขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้นะคะในช่วงที่ <coughs> น้องเห็ดจับดอกปุ๊บเนี่ย เขาต้องการออกซิเจนและอากาศที่บริสุทธิ์มันจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะเรายกผ้าขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้ประมาณ สิบถึงสิบ เช้านะคะในช่วงเช้าถ้ากลางวันอากาศร้อนจัดๆเราสามารถรดน้ำบนกองแปลงหรือว่าด้านข้างที่เป็นพื้นดินได้นะคะมันจะมีไอระเหยของน้ำนะคะเป็นความชื้นสัมผัสทำให้น้องเห็ดเขาดูดซึมเพื่อไปเจริญเติบโตนะคะตอนเย็นเหมือนกันประมาณสัก ห้าหกโมงเย็นเราเปิดผ้าแบบนี้นะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะในการควบคุมระหว่างที่เกิดดอกนะคะบอกเลยว่ามันได้ผลในการที่ป้องกันพวกดอกฟอนะคะดอกยุบอ่ะมันจะช่วยได้ค่อนข้างที่จะดีอันนี้เต้ก็เลยจะมาพูดให้ฟังนะคะดังเทคนิคนี่คือการทำงานของเต้แล้วก็เทคนิคที่เต้มีอยู่นะใครอยากเอาไปใช้ก็ได้เต้ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะอยากจะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรไม่เข้าใจตรงไหน inbox มาถามเต้หรือโทรมาก็ได้นะคะโทร Messenger มาก็ได้เพราะบางทีเต้ ทำงานนะคะเต้ยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดเลยก็บางทีอาจจะไม่ได้พิมพ์ตอบนะคะอาจจะต้องโทร อธิบายง่ายกว่าเนาะอันนี้เต้ก็เลยอาจจะบอกนะคะว่าสำหรับใครที่ทำแบบนี้อันนี้คือการทำแบบเทราดนะคะปูผ้า นะคะเทราดปูผ้าวัสดุเพาะเป็นกาก ดินนะคะแล้วเต้จะโรยหน้าด้วยผักตบชวาเพราะว่าช่วงนี้ร้อนนะคะผักตบชวาจะช่วยเก็บความชื้น กับกับเชื้อของเห็ดของเรานะคะ ตบชวาค่อนข้างที่จะดีมันจะช่วยเรื่องรักษาหน้าแปลงหน้าแปลงของเราไม่ให้แห้งนะคะในช่วงหน้าร้อนเพราะช่วงนี้อากาศร้อนจัดเนาะต้องเข้าใจและหลังคานะคะถ้าเกิดใครทำแบบนี้แนะนำให้ทำสแลมแบบนี้นะคะสูงประมาณนี้เลยนะคะเพื่อพรางแสงแดดให้กับเขาเพราะว่าถ้าโดนถ้าเชื้อเห็ดโดนแดดมากๆนะคะในช่วงบ่มเส้นใยเขามีสิทธิ์ที่จะน็อกได้แล้วก็หลังหลังจากที่เราตัดใยแล้วสแลมช่วยเรื่องอะไรนะคะสแลมช่วยเรื่องแสงแดดลดความร้อนของแสงแดดเพื่อจะมากระทบกับกองแปลง กองแปลงของเราก็จะไม่ร้อนจัดนะคะจะไม่ร้อนจัดนะคะในช่วงหน้าร้อนถามว่ามันเป็นฤดูของเห็ดฟางใช่ไหมใช่แต่มันก็เป็นฤดูที่มีปัญหาที่ว่าถ้าร้อนเกินไป ร้อนเกินไปก็มีปัญหานะคะร้อนเกินไปก็มีปัญหาอันนี้เต้ก็เลยเออ ก็เลยว่าจะออกมาพูดให้ฟังนะคะในการทำงานของเต้ในเทคนิคของเต้เนาะก็เลยอาจจะเป็นข้อดีสำหรับหลายๆคนนะคะอาจจะเอาลองเอาไปใช้ดูนะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า เออขอฝากอะไรนิดนึงนะคะ เชื้อเห็ดฟางนะคะชุดทดลองนะคะ ตอนนี้เชื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งนะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยมาถามเต้ได้นะคะ หรือว่าทักเลย inbox มานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้พอและเช้าและเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะคะเออสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ขอให้มีความสุขรวยๆในวันอาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย